สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกล้องวงจรปิด Relkor นะครับผมเป็นกล้องวงจรปิดแบรนด์ใหม่นะฮะตัวนี้เป็น เอ ไอ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับตัวนี้เป็นกล้อง พี ที ซี นะครับที่สามารถหมุนได้รอบทิศทางเลยนะฮะแล้วก็มีราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็ความคมชัดของตัวกล้องนะฮะจะอยู่ได้ที่ Full เอช ดี นะครับผมหรือ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถหมุนซ้ายได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับผมก้มเงยได้ เก้าสิบ องศาเลย มาพร้อมฟังก์ชัน เอ ไอ Tracking หมุนตามคนแบบอัตโนมัติ และหมุนตามเพื่อสังเกตการได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ มีไมค์นะครับสามารถบันทึกภาพและเสียงได้พร้อมกันเลย และตัวกล้องนะครับผมมีลำโพงในตัวด้วยนะฮะเสียงชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน Motion Alert นะครับสามารถแจ้งเตือนเมื่อพบสิ่งเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการสื่อสารกันนะหรือว่าเป็น two way นั่นเองนะครับ สามารถพูดคุยผ่านกล้องได้เลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับผมก็สามารถคุยกับคนในบ้านได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมรองรับความจุได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เลยนะครับ หรือจะใช้กับตัว เอ็น วี อาร์ ที่รองรับก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตัวนี้เป็นภาพสีแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือตัวนี้จะมีสปอตไลท์ให้นะฮะหรือจะใช้ infrared mode ก็ได้นะครับ ก็เป็นภาพขาวดำนั่นเองนะฮะ ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถใช้งานกับ Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์หรือจะเป็นสายแลนก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวแลนก็รองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต per second เลยนะครับ และสำหรับตัว input นะครับผมตัวนี้ต้องใช้กับอะแดปเตอร์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์หรือจะใช้งานกับแผงโซล่า Relkor ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราใช้งานกับแผงโซล่าของ Relkor นะฮะก็สามารถใช้งานได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย ก็สามารถใช้ เอ พี Mode นะฮะเพื่อที่จะดึงภาพจากตัวกล้องนะฮะมายังโทรศัพท์ได้ด้วยเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดเมมให้ยุ่งยากเลย และสำหรับแอปพลิเคชันนะครับสามารถใช้งานกับตัว ไอ ซี ซี นะฮะหรือจะเป็นพวก พี หก เอส Lite หรือแอปอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ และสำหรับการแจ้งเตือนนะครับผมสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะฮะก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ ได้นั่นเองนะครับเวลามีอะไรเคลื่อนไหวขึ้นมานะฮะก็ให้มันเด้งแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ อันนี้ก็บ้านเราก็ใช้ ไลน์ นะฮะในการสื่อสารกันซะส่วนใหญ่นะครับก็เพื่อความง่ายนะครับผมและก็รวดเร็วนั่นเองนะฮะก็สามารถใช้ผ่าน ไลน์ ได้เลย แล้วก็สำหรับการติดตั้งอันนี้ผมบอกเลยว่าเขามีมาให้ครบๆเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นตัวพุกนะครับกับตัวน็อตนั่นเองนะฮะแล้วก็มีตัวฐานรองให้นะครับแล้วก็อันนี้เลยอันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวที่ครอบนั่นเองเวลาเราไปติดตั้งงาน outdoor นะฮะเราก็ต้องครอบในส่วนของตัวสายแลนนะครับผมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไว้เพื่อกันน้ำเข้านั่นเองนะครับสามารถใช้งานด้านนอกได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น ไอ พี หกห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีให้เลือกถึงสองสีเลยก็คือตัวสีขาวล้วนนะครับผมแล้วก็เป็นสีขาวดำนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะฮะผมก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นั่นเองนะฮะก็เสียบเข้าไปนะครับทั่วไปนะครับผมนี่ก็มีแฟลชขึ้นมาเลยแบบนี้นะฮะก็เปิดตัวแอป ไอ ซี ซี ได้เลยนะครับ ก็พอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะก็ให้เรากดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่า Wi-Fi Camera นะครับ แล้วก็กด next ได้เลยไปเลยนะครับผม อ่ะทีนี้ก็ให้เราเลือกเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าเป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นี้จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วกดยืนยันไปได้เลย พอขึ้นมาหน้านี้นะครับผมก็ให้เรากด yes ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดคำว่าต่อนะครับ ต่อได้เลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอมันขึ้นหน้านี้มานะฮะก็ให้เรากด next นะครับผมแล้วก็นำกล้องนะฮะนี่นะครับ นี่โชว์แบบนี้นะครับผมให้มันเห็นอย่างนี้นะครับผมก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวกล้องสามารถใช้งานได้แล้ว ต่อไปนะก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะฮะก็ให้เราตั้งได้เลยนะครับ ก็พอขึ้นมาหน้านี้ก็ให้เราตั้งชื่อกล้องได้เลยนะครับ หรือเราเลือกเป็นตำแหน่งที่ตั้งก็ได้นะฮะสมมุติเราอยู่ห้องนอนก็กด bedroom ไป ก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น Relkor แล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะผมมันจะให้เราเลือกนะว่าจะให้บันทึกลงใน Memory Card ตลอดไปเลย หรือจะให้บันทึกเฉพาะเวลามีอะไรมาเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอ่า record ตลอดเวลาเลยนะครับ เพื่อความต่อเนื่องนะครับ ก็อันนี้เป็นเปิดการเคลื่อนไหวที่ผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยืนยันได้เลยนะครับผมอ่ะตัวกล้องก็ขึ้นมาแล้ว ตัวกล้องก็ชัดเลยนะครับผมอ่ะปรับได้นะครับผม stream อยากจะให้มันเป็นแบบ เอช ดี นะครับผมหรือจะเป็นแบบ Full เอช ดี ก็ได้นะครับผมสำหรับการสตรีมมิ่งนะฮะแล้วก็ตัวกล้องนะครับจะทำการบันทึกเข้า mem เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆกันบ้างนะครับผมอาจจะมาดู Auto Track นะครับผมกดเข้าไปเลยนะฮะก็ให้เรากด Auto Track Switch นะฮะก็ยืนยันไปเลยนะครับผมอ่ะพอมันเห็นคนนะครับผมก็จะ track ตามนะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะตามได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผมอัตโนมัตินะครับผมไม่ได้ควบคุมอะไร ก็เดี๋ยวเราจะเป็นการ test ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับกับตัวลำโพงนะอ่ะโอเคครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ชัดเจนไหมครับ
ก็เสียงชัดเจนนะครับผมสามารถพูดกันได้เลยนี่นะครับผมอ่ะทางนู้นได้ยินผมนะครับ ชัดเจนนะครับ
เสียงชัดเจนมากครับได้ยินชัดเจนมาก
โอ โอเคครับผมก็สำหรับการพูดคุยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่กับการ test ในส่วนของตัวฟังก์ชัน Lighting นั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องของสีนะฮะก็สำหรับตัวนี้สามารถสลับโหมดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบขาวดำหรือจะเป็นแบบภาพสีแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโดยใช้งานตัวฟังก์ชัน Spotlight นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องมืดนะครับ ก็อันนี้ก็คือโหมด ไอ อาร์ นั่นเองนะครับ เป็นอินฟราเรดนะครับ เป็นขาวดำก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Full Night Color นะครับผมแบบสีอ่าก็จะมีแฟลชขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่ะ เห็นชัดเจนนะครับผมอย่างโทรศัพท์เป็นสีแดงเลยนะครับผมสีเขียวนะฮะสีดำชัดเจนทุกอย่างเลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ review ตัว Relkor R ร้อย AI นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็มีให้เลือกถึงสองสีเลยถ้าต้องการจะสั่งซื้อตัวนี้นะฮะสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับหรือจะสั่งซื้อผ่าน Official Store ทางเราก็ได้เช่นกันนะครับก็ติดต่อแชทด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ